จะลองขอสามชาติและกระบะดูนะครับ
อืมอืม
ไม่ได้
สำเร็จไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม เอาลองลองสามช่าโมไซค์ดิงั้นเอาสับเอาเอาโมไซค์ดิเอาลองโมไซค์ดิโมไซค์จะได้ไหม
เขาเขาไม่ดูครับ
เอาลองรถเก๋งดิรถเก๋งเขาจะนั่นไหมเอาลองรถเก๋งดู
เขาไม่มีแต่ครับ
เอารถเก๋งรถเก๋งเขาต้องมีแต่ดิเอาลองรถเก๋งดิ เออเอาลองรถเก๋งดิ เออเอา
เขาไม่มีแต่
สำเร็จไหม
ไม่ครับ
มันมันมันจะได้กับรถอะไร
สิบล้อครับ
รถสิบล้ออย่างเดียว
แล้วก็รถหัวลากครับ
เอาสิบล้อกับหัวลากเท่านั้นเขา
หกล้อนะครับ
กับหกล้ออ่ะรถรถอย่างอื่นเขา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 ไม่เปิดให้ใช่ไหม
ครับ แต่รถกระบะแต่งซิ่งขอได้
อืม อ่ากระบะแต่งซิ่งก็ขอได้
ขอได้เหมือนกันครับ
อ่าเขาเขาเรียกอะไรเขาเรียกขออะไร
สามช่าครับ
เขาเรียกสามช่า อ่า มายังมายัง
ยังครับ
อ่าแสดงว่าถ้าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่สิบล้อหัวลาก รถแต่งซิ่ง ขอสามช่าไม่ได้ ตามนี้นะ โอเค บ๊ายบาย